พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง อ่านแล้วไม่สบายใจ สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ ขอพระพรจากองค์พระผู้เป็นเจ้าจงเป็นของคุณผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านที่รักในการฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้ารักในการแสวงหาความรู้ความเข้าใจในพระคำของพระเจ้าขอให้ชีวิตของท่านความเชื่อของท่าน ได้รับการเสริมสร้างให้มีความเข้มแข็งโดยพระวจนะที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าตลอดไปนะครับ คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมกันดารวิถีบทที่31นะครับที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับอาจจะเป็นเรื่องราวที่เราฟังแล้วอาจจะไม่ค่อยสบายใจ เมื่อเราได้เห็นว่าพระเจ้าซึ่งเราเข้าใจว่าเป็นพระเจ้าแห่งความรักพระเจ้าแห่งความยุติธรรมแห่งการให้อภัยนั้นได้สั่งให้โมเสสรวบรวมคนอิสราเอลออกไปแก้แค้นไปต่อสู้ทำสงครามกับคนมีเดียนนะครับซึ่งแน่นอนว่าในการทำสงครามในพระคำของพระเจ้าบันทึกเอาไว้ว่าพวกเขามีชัยชนะ ต่อคนมีเดียนและได้ฆ่าผู้ชายทั้งหมดของคนมีเดียนเผาค่ายเผาที่พักต่างๆของคนมีเดียนจนราบคาบแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นในที่นี้นะครับเราน่าจะได้บทเรียนมากกว่าการที่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมพระเจ้าจึงสั่งให้คนของพระเจ้าทำการสยดสยองทำสงครามแล้วก็มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์อะไรแบบนั้นแต่สิ่งที่เป็นบทเรียนที่อยากจะหนุนใจเราทั้งหลายเมื่อเราศึกษาพระคำของพระเจ้าตอนนี้ให้เราดูว่า หลังจากที่กองทัพของคนอิสราเอลนั้นไปต่อสู้กับคนมีเดียนเขาฆ่าทั้งหมดแล้วฆ่าผู้ชายฆ่าทหารทั้งหมดแต่เขาไว้ชีวิตผู้หญิงกับเด็กและนำกลับมาเป็นเชลยพร้อมกับสิ่งที่ริบมาทั้งหมดนั้นด้วยนะครับ ซึ่งภาพนี้เราเห็นว่าทหารของคนอิสราเอลนั้นถูกล่อลวงได้อย่างง่ายดายจากพวกผู้หญิงจากเรื่องราวของเรื่องเพศอะไรต่างๆเพราะว่าการที่เขาไว้ชีวิตผู้หญิงเอาไว้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีไม่งามทั้งหลายที่ผู้ชายชอบกระทำกันนะครับโดยเฉพาะผู้ชายที่ชนะสงครามก็มักจะทำอนาจารอะไรต่างๆกับผู้หญิงที่เป็นเชลยซึ่งแน่นอนว่าพวกเขาได้นำผู้หญิงเหล่านั้นกลับมาที่ค่ายด้วยซึ่งเป็นเหตุให้โมเสสและปุโรหิตมีความโมโหและโกรธพวกเขาอย่างมากและสั่งให้สังหารผู้หญิงทั้งหมดเพราะทั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่นานผู้หญิงชาวมีเดียนนั้นได้มีส่วนเข้ามาล่อลวงให้คนอิสราเอลหลงไปเล่นชู้กับคนมีเดียนเหล่านี้และทำให้พระเจ้าทรงพระพิโรธและจะทำลายพวกเขานะครับแต่ว่าในขณะนี้เมื่อเขาไปสู้รบชนะคนมีเดียนเขากลับนำพวกผู้หญิงที่เคยล่อลวงพวกคนอิสราเอลให้หลงผิดไปนั้นจะนำกลับมาอีกคุณผู้ฟังครับนี่เป็นสิ่งที่เป็นบทเรียนเตือนจิตใจเราทั้งหลายในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเมื่อเราปฏิเสธและได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้วเราควรที่จะบริสุทธิ์ในสายพระเนตรของพระเจ้าเราจะไม่หันกลับไปดำเนินชีวิตในทางเก่าเหมือนกับที่เราเคยกระทำนั้นแต่เราจะดำเนินชีวิตในองค์พระผู้เป็นเจ้าต่อไปนะครับขอให้พระคำของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันวันนี้จะเป็นบทเรียนและเป็นพรสำหรับชีวิตของพวกเราทุกๆคนตลอดไปครับ คุณผู้ฟังครับสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่31ข้อ1ถึงข้อ24ซึ่งผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมกันดารวิถีบทที่31ข้อ1ถึงข้อ24มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การทำสงครามกับคนมีเดียน พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่า จงแก้แค้นคนมีเดียนเพื่อคนอิสราเอล หลังจากนั้นเจ้าจะจากไปอยู่กับประชาชนของเจ้า และโมเสสกล่าวกับประชาชนว่า จงเตรียมคนในพวกเจ้าให้พร้อมด้วยอาวุธเพื่อทำสงคราม แล้วยกไปสู้กับพวกมีเดียนเพื่อแก้แค้นคนมีเดียนให้กับพระยาเวห์ จงส่งคนจากทุกเผ่าของอิสราเอลเผ่าละ1,000 คนเข้าทำสงคราม ดังนั้นเขาจึงจัดคนเผ่าละ1,000 คนจากอิสราเอลที่เป็นพันๆรวม 12,000 คนพร้อมด้วยอาวุธเพื่อเข้าสงคราม แล้วโมเสสส่งคนเผ่าละ1,000 คนออกไปทำสงคราม เขาทั้งหลายออกไปทำสงครามพร้อมกับฟีเนหัสบุตรเอเลอาซาปุโรหิตและเครื่องใช้บริสุทธิ์และมีแตรปลุกอยู่ในมือของฟีเนหัส เขาทั้งหลายทำสงครามต่อสู้กับคนมีเดียนตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาโมเสส และพวกเขาฆ่าผู้ชายหมดทุกคน เขาทั้งหลายประหารบรรดากษัตริย์คนมีเดียนพร้อมกับคนอื่นๆที่ถูกฆ่าได้แก่เอวี เรเคม สู เฮอและเรบาซึ่งเป็นกษัตริย์ทั้งห้าของคนมีเดียน และเขาประหารบาลาอัมบุตรเบโอด้วยดาบ คนอิสราเอลจับสตรีชาวมีเดียนมาเป็นเชลยพร้อมกับพวกเด็กๆรวมทั้งกวาดเอาฝูงสัตว์เลี้ยงฝูงแพะแกะและข้าวของทั้งหมดไปเป็นของริบ แล้วเอาไฟเผาทุกเมืองซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพวกเขา และเผาค่ายพักทั้งหมดของเขา แล้วเก็บของที่ริบมาทั้งหมดและสิ่งที่ชิงมาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์กลับไป แล้วพวกเขานำบรรดาเชลยและทรัพย์สินที่ชิงมาได้รวมทั้งของที่ริบมาได้ มายังโมเสสเอเลอาซาปุโรหิต และชุมนุมชนอิสราเอลที่ค่ายพักณที่ราบโมอับริมแม่น้ำจอร์แดนตรงข้ามเมืองเยริโค การกลับมาจากสงคราม โมเสสเอเลอาซาปุโรหิตและบรรดาผู้นำของชุมนุมชนออกไปต้อนรับเขาทั้งหลายนอกค่ายพัก และโมเสสโกรธพวกนายทหารคือพวกนายพันและพวกนายร้อยผู้กลับจากการทำสงคราม โมเสสพูดกับเขาทั้งหลายว่า พวกท่านไว้ชีวิตผู้หญิงทั้งหมดหรือ ดูสิ หญิงเหล่านี้ทำให้คนอิสราเอลหลงทำผิดต่อพระยาเวห์ในเรื่องเปโอ โดยคำแนะนำของบาลาอัม และภัยพิบัติจึงเกิดขึ้นท่ามกลางชุมนุมชนของพระยาเวห์ ฉะนั้นจงประหารเด็กผู้ชายทุกคนและประหารผู้หญิงทุกคนซึ่งเคยร่วมหลับนอนกับผู้ชาย แต่ให้ไว้ชีวิตหญิงสาวที่ยังไม่เคยร่วมหลับนอนกับผู้ชายสำหรับพวกท่านเอง จงพักอยู่ภายนอกค่าย7 วัน คือทุกคนที่ได้ฆ่าคนและทุกคนที่ได้แตะต้องศพผู้ที่ถูกฆ่านั้น จงชำระตัวและชำระเชลยของตนในวันที่3และวันที่7พวกท่านต้องชำระเครื่องแต่งกายทุกชิ้น เครื่องใช้ที่ทำด้วยหนังสัตว์ทุกชิ้น เครื่องใช้ที่ทำจากขนแพะทุกชิ้น และเครื่องใช้ที่ทำด้วยไม้ทุกชิ้น และเอเลอาซาปุโรหิต กล่าวกับคนที่ออกไปทำสงครามว่า นี่เป็นข้อกำหนดของธรรมบัญญัติซึ่งพระยาเวห์ได้ทรงบัญชาโมเสส เฉพาะทองคำเงินทองสำริดเหล็กดีบุกและตะกั่วและทุกสิ่งที่ทนไฟได้ ท่านทั้งหลายจงนำไปผ่านไฟ แล้วก็จะสะอาด อย่างไรก็ดีต้องล้างชำระมลทินด้วยน้ำและสิ่งใดที่ทนไฟไม่ได้ท่านต้องผ่านน้ำ ท่านต้องซักเสื้อผ้าของท่านในวันที่7แล้วท่านจะสะอาด หลังจากนั้นพวกท่านจึงจะเข้ามาในค่ายได้ จบพระธรรมกันดารวิถีบทที่31ข้อ1ถึงข้อ24คุณผู้ฟังครับการเล่าเรื่องการเดินเรื่องของหนังสือกันดารวิถีก็ดำเนินต่อไปนะครับในบทนี้เราจะเห็นเป็นการอธิบายถึงเรื่องสงครามของคนอิสราเอลกับคนมีเดียนและเหตุการณ์ที่บาลาอัมถูกฆ่าตาย และคนที่เป็นต้นเหตุให้คนอิสราเอลทำบาปผ่านคำปรึกษาของบาลาอัมก็ถูกฆ่าตาย และพูดถึงการชำระตัวในทางพิธีกรรมต่างๆของพวกนักรบนะครับและการแบ่งของที่ริบได้จากสงครามและของถวายพิเศษต่างๆที่ได้จากการริบในสงครามนะครับ การเล่าเรื่องตามประวัติศาสตร์ดำเนินต่อไป หลังจากเรื่องของบาลาอัมและบาลากแล้วนะครับ ขณะที่คนอิสราเอลก็ยังตั้งหลักอยู่ที่ณที่ราบโมอับ พระเจ้าได้ทรงสั่งพวกเขาให้แก้แค้นคนมีเดียน เราจำได้ว่าคนมีเดียนได้ร่วมกันเป็นพันธมิตรกับคนโมอับ ในการที่พวกเขาเป็นศัตรูกับพวกคนอิสราเอลนะครับ พวกผู้หญิงของพวกเขาได้เข้าร่วมในการสมคบคิดกันเพื่อที่จะสาปแช่งคนอิสราเอลโดยการล่วงประเวณีและการเล่นชู้กับพวกเขา และพระเจ้าได้ทรงบอกโมเสสอีกว่า หลังจากการสู้รบครั้งนี้แล้ว โมเสสจะถูกรวบให้ไปอยู่กับผู้คนของเขานี่หมายถึงว่าเขาจะสิ้นชีวิตนะครับ คนอิสราเอล จึงถูกสั่งให้เลือกชาย 1,000 คนจากแต่ละตระกูล พวกเขาถูกนำให้เข้าสู่สมรภูมิโดยฟิเนหัสบุตรชายของเอเลอาซาปุโรหิต ซึ่งแน่นอนว่าหีบของพันธสัญญาถูกเอาไปใช้ในการสู้รบด้วยดังที่พระคำของพระเจ้าเขียนว่าบรรดาเครื่องใช้อันบริสุทธิ์นะครับ เอเลอาซายังได้รับแตรเงินที่ถูกเลือกไว้2อันนั้นเพื่อให้ส่งสัญญาณในการสู้รบด้วย ในการสู้รบที่เกิดขึ้นตามมานั้น พระเจ้าประทานชัยชนะอย่างหมดจดในการฆ่าผู้ชายทุกคนของมีเดียน ไม่ใช่แค่กษัตริย์5องค์ของคนมีเดียนจะถูกฆ่าตายในการรบนี้นะครับ แต่เขาทั้งหลายได้ประหารชีวิตบาลาอัมบุตรชายของเบโอด้วยดาบเช่นกัน แต่ว่าเขาได้ออมชอมไปกับโลกบัดนี้เขาก็จะทนทุกข์กับผลที่ตามมาในท้ายที่สุดด้วย เพราะว่าคนอิสราเอลได้จับพวกผู้หญิงของมีเดียนมาเป็นเชลยพร้อมกับลูกๆของพวกนาง และนอกจากนี้พวกเขาก็ยังริบข้าวของทั้งปวงของคนมีเดียนและเผาเมืองต่างๆของคนเหล่านั้นก่อนจากมา พวกเขาจึงกลับมาพร้อมกับของริบแห่งสงครามซึ่งรวมถึงพวกผู้หญิงชาวมีเดียนที่พวกเขาได้จับเป็นเชลยมาด้วยนะครับ และพอโมเสสทราบว่าเกิดอะไรขึ้นทั้งโมเสสและเอเลอาซาปุโรหิตก็โกรธเป็นอย่างมาก โมเสสได้เตือนความจำของพวกเขาทันทีว่าผู้หญิงเหล่านี้ได้กระทำให้ชนชาติอิสราเอลหลงกระทำการละเมิดต่อพระเยโฮวาในเรื่องของเปโอ โดยคำแนะนำของบาลาอัม หญิงเหล่านี้เป็นผู้ที่กระทำการล่วงประเวณีกับพวกผู้ชายชาวอิสราเอลเพื่อที่จะนำการพิพากษาของพระเจ้ามาสู่คนอิสราเอล และนอกจากนี้แผนการอันชั่วร้ายนี้ยังถูกคิดค้นขึ้นโดยบาลาอัมเพราะเขารู้ว่าความบาปแบบนั้นจะนำคำสาปแช่งของพระเจ้า ตกลงมาสู่คนอิสราเอล ดังนั้นโมเสสจึงสั่งให้ฆ่าหญิงชาวมีเดียนทุกคนที่ไม่ใช่หญิงพรหมจารี โดยเฉพาะหญิงเหล่านั้นที่ได้ล่วงประเวณีกับคนอิสราเอล และฆ่าเด็กผู้ชายทุกคนของพวกเขาด้วย เหลือไว้แต่เฉพาะหญิงสาวพรหมจารีชาวมีเดียนเท่านั้นที่ถูกไว้ชีวิต คนอิสราเอลจึงได้รับอนุญาตให้รับหญิงเหล่านี้มาเป็นสาวใช้ และคำสั่งเพิ่มเติมสำหรับบรรดาคนที่กลับมาจากการสู้รบนั้นได้ถูกสั่งไว้ว่าทุกคนที่ได้ฆ่าหรือแตะต้องศพคนตายในการสงครามจะต้องพักอยู่นอกค่ายเป็นเวลา7วัน พวกเขาจะต้องชำระตัวอย่างเหมาะสม รวมถึงซักเสื้อผ้าของตนในวันที่3และในวันที่7ด้วยนะครับและนอกจากนี้ เฉพาะสิ่งที่เป็นโลหะต่างๆที่ถูกนำกลับมาจากการสงครามซึ่งทนไฟได้จะถูกเก็บไว้พวกเขาจะต้องเอามันมาลนไฟเพื่อชำระให้บริสุทธิ์จากนั้นก็จะประพรมด้วยน้ำแห่งการแยกตั้งไว้ พอถึงวันที่7พวกนักรบจะต้องซักเสื้อผ้าของตนและหลังจากนั้นพวกเขาก็จะถูกถือว่าสะอาดจึงจะกลับเข้ามาในค่ายได้เหมือนเดิมนะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำ บทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่อธิบายสรุปเพิ่มเติมในพระธรรมกันดารวิถีบทที่31ข้อ1ถึงข้อ24มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า พระคำของพระเจ้าตอนนี้คงจะเป็นตอนที่น่าสยดสยองที่สุด เพราะดูเหมือนว่าจะสนับสนุนให้มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โดยไม่เว้นแม้กระทั่งเด็กอีกทั้งยังปฏิบัติต่อผู้หญิงเหมือนเป็นสิ่งสนองความต้องการของผู้ชาย ทำให้เราควรจะอ่านพระธรรมตอนนี้โดยมองบริบทโดยรวมของพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะครับ อาจจะมีผู้เห็นแย้งว่าการกระทำที่น่าขยะแขยงนี้เกิดขึ้นจากการที่โมเสสตีความพระบัญชาที่บอกให้จงแก้แค้นคนมีเดียนเพื่อคนอิสราเอล โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าในสมัยบาลาอัมผู้หญิงเหล่านี้ทำให้ผู้ชายอิสราเอลหลงผิดไปกราบไหว้รูปเคารพ แต่ไม่ว่าจะมองอย่างไร พระคำของพระเจ้าตอนนี้นะครับก็ทำให้อ่านแล้วรู้สึกว่าอึดอัดใจนะครับ แม้ว่าประวัติศาสตร์โบราณจะมีเรื่องราวการแก้แค้นลักษณะนี้มากมาย โดยไม่มีอะไรบ่งบอกว่าพวกเขามีความละอายใจ และดูเหมือนว่าผู้เขียนหนังสือกันดารวิถี ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาควรจะตัดข้อความใดออกไปด้วย แต่สำหรับพวกเราในยุคปัจจุบัน เราจำเป็นต้องใช้หลักการของพระเยซูในการอ่านพระคำที่มีเนื้อหาในลักษณะแบบนี้ หลักการนั้นก็คือการที่พระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือพวกภูตผีที่มีอำนาจ โดยทางกางเขนนั้น ซึ่งกางเขนก็คือสัญลักษณ์ของความอับอายและความอ่อนแอ และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้เรายอมรับพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ได้ยากนะครับ เราอาจจะคิดว่าเราเนี่ยเป็นผู้ที่มีอารยธรรมสมบูรณ์พร้อม และไม่มีทางทำพฤติกรรมแบบคนอิสราเอล แต่ว่าประวัติศาสตร์ยุคใหม่ก็แสดงให้เห็นว่านั่นไม่ใช่ความจริง ทุกความคิดจะต้องถูกยึดกุมให้มาเชื่อฟังพระคริสต์เท่านั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับหลายครั้งเราอาจจะคิดว่าเราเองเป็นผู้ที่มีมโนธรรมสูงกว่าคนอื่นหรือวัฒนธรรมของคนอื่นนะครับแต่แท้ที่จริงแล้วเราก็ยังมีมุมมืดในชีวิตของเราที่เราไม่อยากให้ใครมองเห็นและไม่อยากให้ใคร มาชี้ว่าเรายังมีชีวิตที่ไร้มโนธรรมซ่อนอยู่ในการดำเนินชีวิตของเราอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นให้เรากลับใจใหม่และพึ่งพิงการช่วยเหลือจากองค์พระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนเท่านั้นเราจึงจะกลายเป็นผู้ที่สะอาดได้รับการชำระโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงครับ เอาละครับคุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
ใครจะเยาะเย้ยใครจะดูแคลนข้าไม่ใส่ใจ ใครจะกังวล ใครจะท้อแท้ข้าไม่เคยเปลี่ยนใจ ทางจะกันดารเจอกับขวากน้ำใดๆข้าไม่ไหวหวั่น ข้าจะวางใจในสัญญาของพระเยซู พระองค์เป็นแสงส่องทางที่กำบังยามที่ข้าเจอทุกภัยพระองค์เป็นแสงส่องใจ รักพระองค์จะพยุงตัวข้าไว้ ไม่มีผู้ใด หรืออำนาจใด ทำให้ข้าขาดจากความรักพระองค์ ใครจะเยาะเย้ยใครจะดูแคลนข้าไม่ใส่ใจ ใครจะกังวล ใครจะท้อแท้ข้าไม่เคยเปลี่ยนใจ ทางจะกันดารเจอกับขวากน้ำใดๆข้าไม่ไหวหวั่น ข้าจะวางใจในสัญญาของพระเยซู พระองค์เป็นแสงส่องทางที่กำบังยามที่ข้าเจอทุกภัยพระองค์เป็นแสงส่องใจ รักพระองค์จะพยุงตัวข้าไว้ ไม่มีผู้ใด หรืออำนาจใด ทำให้ข้าขาดจากความรักพระองค์ ไม่มีผู้ใด ทางจะกันดารเจอกับขวากน้ำใดๆข้าไม่ไหวหวั่น ข้าจะวางใจในสัญญาของพระเยซู พระองค์เป็นแสงส่องทางที่กำบังยามที่ข้าเจอทุกภัยพระองค์เป็นแสงส่องใจ รักพระองค์จะพยุงตัวข้าไว้ ไม่มีผู้ใด หรืออำนาจใด ทำให้ข้าขาดจากความรักพระองค์ พระองค์เป็นแสงส่องทาง ที่กำบังยามที่ข้าเจอทุกภัยพระองค์เป็นแสงส่องใจ รักพระองค์จะพยุงตัวข้าไว้ ไม่มีผู้ใด หรืออำนาจใด ทำให้ข้าขาดจากความรักพระองค์จะพึ่งพาพระเยซู